ครับสวัสดีครับผมโอภาสนะครับ วันนี้ก็พามาทำงานครับพามาทำงาน วันนี้มาถมที่คลอง15ครับของลูกค้า แปลง200ตารางวานะครับตรงนี้ที่จองไว้นะครับ เขาให้ถมที่ให้ด้วยทำกำแพงทำรั้วทำประตูนะครับ มีเสาไฟอันนี้ตั้งเสาไฟมาแล้วนะครับเนี่ยฮะตั้งเสาไฟกหาที่นะครับ ท่อประปาก็เดินมาแล้วนะครับเนี่ยท่อประปาก็เดินมาแล้ว นี่ฮะมาดู ที่แปลงนี้ก็อยู่ที่คลอง15นะครับ เนี่ยท่อประปาเดินมาให้แล้วนะฮะ แปลงนี้ก็เคย ไลฟ์ขายไปแล้วนะครับแต่ก็มีคนจองแล้วนะครับที่แปลงนี้ นะครับอันนี้ก็ดูบรรยากาศ ที่ก็ถม นะฮะถมสูงฮะนี่ฮะเนี่ยอันนี้เต็มแล้วเดี๋ยวจะเกลี่ยให้มันสูงขึ้นไปอีกนะครับเนี่ยฮะเต็มแล้วฮะเนี่ยรถกำลังจะเกลี่ยนะครับ ข้างหลังก็เป็นบ่อเก็บน้ำนะครับ นะครับ สวยแล้วครับล้อมรั้วด้วยทำเสาไฟทำน้ำประปาเข้ามาด้วยนะครับตรงนี้นะครับ แปลงนี้ก็ขายแล้วนะครับขายแล้วนะครับและลูกค้าก็ให้มาจัดการปรับปรุงพื้นที่นะครับปรับปรุงพื้นที่ให้เดี๋ยวเขาจะทำเป็นแบบบ้านสวนนะครับที่ตรงนี้200ตารางวานะครับ นะฮะ สำหรับเพื่อนๆพี่ๆนะครับที่ สนใจนะครับอยากทำเป็นโปรเจกต์แบบบ้านสวนอย่างนี้นะครับติดต่อเข้ามาได้นะครับติดต่อผมเข้ามาได้ครับ ก็รับถมที่ด้วยนะครับรับถมที่นะครับราคาไม่แพงนะครับ รับถมที่มีบริการขุดบ่อรับถมที่ทำทุกอย่างครับ นะทำทุกอย่าง หรือใครสนใจนะครับอยากจะทำเป็นบ้านสวนก็รับทำครับทำเป็นบ้านสวนก็รับทำด้วยนะครับ อันนี้ก็รับทำครับอันนี้คือทำกำแพงรั้วนะครับก็ไม่แพงครับก็ไม่แพงทำรั้วก็ราคาถูกครับเดี๋ยวจะใส่ประตู ถมดินเสร็จแล้วก็จะใส่ประตูเลยถ้าใส่ประตูใส่รางเลยเดี๋ยวรถ10ล้อมันเหยียบพังหมดนะฮะก็จะใส่ที่หลังนะครับตรงนี้นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับส่วนเบอร์โทรอะไร เดี๋ยวผมเอาไว้ใต้ลิงก์นะฮะ สำหรับใครที่ สนใจนะครับโซนจังหวัดนครนายกนะครับอยากจะถมอยากทำบ้านสวนทำรั้วนะครับรับทำนะครับรับทำนะครับติดต่อเข้ามานะครับ ฝากเบอร์โทรหน่อยครับ0909092760ครับ0909092760นะครับโอภาสนะครับติดต่อเข้ามาได้นะครับ ครับสวัสดีครับ